สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงรกแมวเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งกันนะคะ หากพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคล ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้มีเยอะมากๆค่ะ เพราะตั้งแต่สมัยโบราณมา คนไทยมักจะนิยมบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังต่างๆ เพราะเชื่อว่าสามารถช่วยบันดาล หรือปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย รวมไปถึงสามารถช่วยดลบันดาลให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นในชีวิตได้ ทั้งนี้สำหรับเครื่องรางของขลังนั้น ปัจจุบันก็มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างจากวัตถุ รวมไปถึงเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ อย่างเช่นการบูชารกแมว ถือเป็นของขลังจากธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งใครที่ยังไม่เคยรู้จัก หรือเคยได้ยินมาบ้างแล้ว นั้นแต่ก็ยังไม่รู้ว่าการบูชารกแมวคืออะไร หากบูชาแล้วจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ลองมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ รกแมวคืออะไร รกแมวเป็นเครื่องรางของขลังตามธรรมชาติ โดยมีความเชื่อกันว่า เป็นเสมือนเมตตามหานิยม เป็นของดีที่หายาก เพราะโดยธรรมชาติของแม่แมว จะหลบไปคลอดลูกในที่ลับตา และแม่แมวส่วนใหญ่ก็จะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณของสัตว์ แต่หากแมวตัวไหนให้โชคแก่เจ้าของ โดยไม่กินรกเข้าไป เจ้าของแมวก็ถือว่ามีโชคลาภ สามารถเก็บรกแมวมาติดไว้ เพื่อเรียกทรัพย์และส่งเสริมโชคลาภนะคะ ถ้าได้มาแล้วก็อยากแนะนำให้เอามาตากแดดจนแห้งนะคะ อย่าให้มีกลิ่นนะคะ ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับรกแมว เป็นที่เชื่อกันว่าการที่มีรกแมวไว้บูชานั้น จะช่วยส่งเสริมโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ทำมาหากินคล่องนะคะ หากเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ หรือเก็บไว้ในที่เก็บเงินเก็บทอง เมื่อใช้หมดแล้วรกแมวจะช่วยเรียกทรัพย์กลับมาใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพทุกอาชีพนะคะ อีกทั้งยังเหมาะแก่ผู้เสี่ยงโชคลาภด้วยนะคะ อย่างเช่นการซื้อหวยลอตเตอรี่ และมีให้เห็นอยู่บ่อยๆครั้งที่มีผู้มีรกแมวบูชาอยู่มาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ อย่างเช่นพี่แบมก็มีรกแมวนะคะ แต่ไม่ได้เอามาให้ดูในวันนี้ แต่พี่แบมก็จะไม่ได้มีโชคลาภเกี่ยวกับซื้อหวยเสี่ยงโชคนะคะ จะเป็น จะเป็นเกี่ยวกับลูกค้ามากกว่านะคะ เมื่อเราได้รกแมวมานั้นเราควรทำอย่างไร เมื่อได้รกแมวมาแล้ว ถ้าหากว่าเราโชคดีวันหนึ่งแมวของเราให้โชคเราคือให้รกแมวเรา มอบรกแมวให้แก่เรา เราก็ควรจะนำมาคลุกกับผงขมิ้นนะคะ หรือผงแป้ง หลังจากนั้นก็นำไปผึ่งแดด ผึ่งลมจนแห้งนะคะ แล้วใส่กรอบไว้บูชาหรือใส่หิ้งไว้ก็ได้นะคะ สามารถพกติดตัวก็ได้ แต่ห้ามตัดแบ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปลุกเสกให้พระอาจารย์ปลุกเสกให้นะคะ เมื่อปลุกเสกรกแมวเสร็จแล้วก่อนจะนำรกแมวเข้าบ้าน ให้เราจุดธูปห้าดอกขอขมาเจ้าที่ก่อนนะคะ เพื่อขออนุญาตให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้รกแมว เมื่อนำเข้าบ้านเสร็จ ให้หาภาชนะมาใส่ พานก็ได้แล้วหาผ้าสีแดงมาวางรองไว้ ให้เลี้ยงบูชารกแมวด้วยนม หรือน้ำ อาหารแมวปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกินนะคะ สามารถสามารถเลี้ยงสวดพระคาถาบูชารกแมวได้ทุกวัน หรือวันหรือไม่สะดวกก็เป็นทุกวันพระนะคะ เวลาไปทำบุญที่วัดก็อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้รกแมวด้วยนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีรกแมว เราไม่ขยันทำมาหากินก็เท่านั้นค่ะ ขอให้เราทุกคนหมั่นทำความดี อยู่ในศีลทานภาวนานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ